เห็นไหมเขาจะได้แทะได้
ตั้งใจมาก
โอ้สองไม้สองมือ
น่าตั้งใจมาก
มีคนมาเรียกร้องความสนใจอีกแล้วเยีย
น่าเห็นไหม
กวักมือใหญ่แล้ว โอ้
ป๊าไม่คิดอะไรอ่ะ มีค่ะ
น้องเยียนี่มาถูกจังหวะดีจังเลยไม่ค่อยมีคนเยอะ
มันมีคนเดียว ป๊ามันเมื่อกี้มันเห็นหนูเห็นมันมีคนเดียว
มีคนเดียวเหรอฮะ
ใช่มีพี่คนเดียว
ว้าวหาวเลยมาถึงอ่ะ มาไหนเนี่ยมาที่ไหนเนี่ย
มาที่ ในสวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์หลัก mini zoo เรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าพิษณุโลกมีน้องยืนยืนเล่นรถไฟกันด้วยเห็นปะ เห็นไหม เฮียก็เล่นรถไฟอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ ไป let's go โอ้ประเดิมเลยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาดิกหางด้วยดุกดิกดุกดิกเลย ตัวอะไรเนี่ย
หมู
หมู อันนี้หมูนู้นอะไร
เป็นหมูตัวเล็ก
อันนั้นก็หมูตัวเล็ก ไอ้ยี่เอาตัวไหน เอาตัวไหนคะ เอาตัวนี้เหรอใช่ไหมตัวนี้มันตัวเล็กกันสิ นี่ตัวนี้มันตัวเล็กตุ๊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 ก ตัวเล็กแต่เขามีเขี้ยวแล้วนะเอามือลงไปมันเขากัดนะ หรือจะเอาตัวนี้โอ้ เจ้าหมู
หมู
เจ้าหมูเยีย โอ้โห โหเนื้อแน่นปักเลยเยีย
เย็นลงไปอยู่กับมันเลยไหม ไปไหม
ไปทางไหนคะแพะเหรอ ทางเข้าอยู่นี่ นี่ ไหนทางเข้าอยู่ตรงไหน ให้หาสัตว์ จะไปให้อะไรครับ ให้อะไรก่อนครับ ให้ม้าก่อนครับ ไอ้กระต่ายเปล่ามีกระต่ายด้วยนะ เห็นกระต่ายเปล่า นี่กระต่ายอยู่นี่ นี่ดุกดิกดุกดิกกันนี่ โอ้ยอันนั้นเหมือนที่ไป ที่มะปรางเลยใช่ไหม นี่เขาลือคือหนูอะไร
นี่ยังไม่มีเลย
นี่ หนูเลยเยอะแยะเลย มาอีกแล้วเจ้าแกสบี้
ป๊า
โอ
ป๊าป๊าจ๋าเขามีป้ายบอกด้วย
้ ใช่เขามีป้ายบอกว่าเป็นหนูแกสบี้หรือหนูตะเภา นี่ไง
เป็นหนูเก็บปิ้งจริง
โอ้ยเขามาหาเยียงเต็มเลย เฮ้ยหาเยียงมาดูใกล้ๆสิ เฮ้ย เฮ้ยเขามารอกินแน่เลย
ไอไอ
อุ้ยอันนู้นก็มา
ไหน
นู่น เรามาดูกันก่อน มีอาหารได้ด้วย มีหลายอย่างเลย นี่อาหารอะไรเนี่ยปลาครับ
อืม มายกขาไปเลย อืมบอกเขาอยู่
อันนี้อะไร
นม
นมไม่ใช่กินเองนะคะเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน อ๋ออันนี้ให้อะไรได้บ้างครับเนี่ย หมดเลย
หมดเลยค่ะ ได้ทุกตัวเลยค่ะ
อ๋อ หนูจะเอาไหน
เอาไหน แต่ถ้านมให้เป็นแกะดีกว่า
อ๋อให้แกะต้องตัวใหญ่ๆเนี่ย <laughs> ไหนแกะอยู่ไหน นมหกแล้วถือดีๆสิ
เอานมนะให้ น้องเยเราเรามีนมแล้วเยไปวางให้เขา
<laughs> ถือตรงๆ เอ้า
อยู่นี่
นี่มาดูแกะเนี่ยดูเจ้าแกะเขายืนมอง เจ้าแกะ แกะแบลบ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 เหมือนเจ้าตัวนั้นไหม น่าจะให้น่าจะให้นมไม่ได้แล้วแหละดูจากน้องเยียยืน เฮ้ย ถึงไหมเนี่ยเข้าไปอีกสิคะ
น้องเยเดินไปอีกไม่ต้องกลัว
เข้าไปเลย
น้องเยเดินไปเข้าไปเข้าไปหามันเลยครับ
เขาจับได้เขาไม่น่ากลัวหรอกนี่นี่นี่เห็นไหม
ไปไปที่ไปจับพ่อจับได้ดูดู
อ่าหนูไม่จับหนูให้อาหารเฉยๆก็ได้ค่ะ
ไปไหน อาหารอยู่นี่
ดูเขามารอเนี่ย
มานี่ก่อนเราถามว่าให้อาหารมันก่อน
ชื่ออะไรเจ้าแกะ
ให้ตัวไหนเลือกเอาเลยครับไปใกล้ๆพ่อเลย
เจ้าแกะเจ้าชื่ออะไรเดี๋ยวถามที่เจ้าแกะเจ้าชื่ออะไร เจ้าแกะชื่ออะไรโอ้ อ้าวอย่าเพิ่งปล่อยสิคะ เจ้าแกะเจ้าชื่ออะไร
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวมันไม่น่ามันน่ารัก มันน่ารัก
ขนเขาหนานุ่มมา โอ้เจ้าแกะตัวใหญ่มาแล้วจริงๆเขาตัวใหญ่นะเฮีย
ให้มันเลยให้มันเลย
เจ้าตัวใหญ่มาแย่งกิน
นั้นวันนั้นทำไมมันนอนอยู่เนี่ย
มีอะไรอีก
ป้าป้าตัวนี้ของ
อ๋อเจ้าตัวนี้ขนปุย
ตัวนี้จับได้ป้าต้องจับ
ตัวนี้เหรอจับได้จับได้ บ๊ายบายเจ้าแกะก่อน
เฮียไปบ้านน้องไก่ไป
บ๊ายบาย ม้าม้าแคะหรือเปล่า หรือม้าปกติ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ให้ เจ้ามาเขาทำหน้าพับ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 เลย อันไหนต่อคะแพะ
พ่อแม่
อ๋อเขามีม้าเจ้าอยู่ข้างในนู่นด้วย แล้วก็มีเจ้าม้าตัวนี้ด้วย แพบแพบแพบ
น้ำใจเรื่องน้ำใจ หนูน้ำใจ
อ๋อม้าชื่อน้ำใจ
น้ำใจ
น้ำใจ ว้าวแทบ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 อีกแล้ว
ขนม ขนมปังนี้เราให้ใคร
ให้ใครก็ได้เขาบอกให้ได้หมดเลย อ๋อเจ้าแพะนี้มันไม่ดุเหมือนที่มะปางใช่ไหมคะ เจ้ามะปางนั่นเสียงดัง <laughs> เขาเรียกเยียกันใหญ่เลยเขากวักมือเรียกเยียน่ะเห็นไหม เออ
ตัวนู้นยังใหญ่
ตัวนู้นแย่งใหญ่เลย เยียอีกแล้วนะ อีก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 
มีสองอันมีสองอัน
นี่มีเจ้าคนนี้เขามีปลอกคอด้วยเยีย เขามีสร้อยคอด้วยเจ้าตัวเนี้ย
เดี๋ยวไม่เป็นไร
นี่นี่
มันประจำเฉย
นี่เจ้าตัวนี้มีสร้อยคอด้วย
ตัวน้อยใช่ตัวน้อยใช่ตัวเล็ก
ใช่แล้วเจ้าตัวเล็ก แบ่งให้เจ้าตัวเล็ก <laughs> เจ้าตัวใหญ่เขาไม่ให้เจ้าตัวใหญ่เขาสวยอะไปจับเขาได้ อุ้ยดูเจ้าตัวนู้นเขายื่นออกมา
เดี๋ยวเอา
เฮ้ย
กวางตากวางมัน
ไหนคะกวาง เราไปหาดูซิไปไปหาดูต่อ แต่แพะมันวิ่งตามเยีย
เห็นไหมเห็นนะเอียกวางมาสองตัว
เห็นกวางไหมคะ นี่ไงกวาง
เห็นไหมคะ กวางทางนี้แล้ว กวางมาทางนี้แล้วค่ะน้องเอียรออยู่ กวาง
<laughs> กวางอยู่สองคน
นมได้ไงนมมันยังไม่กินนม
เจ้าแก่เขาเรียกอีกแล้ว ปกติเขามีนกด้วยไม่ใช่เหรอ
เฮียตัวอะไรนี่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 ค่ะ
เฮ้ย อีน่ากลัวเฮ้ยอีกัวน่า
อีกัวน่ากินอะไร
จะนั่งกินแครอทได้
นี่จะให้แครอทไหมคะมีค่ะ
กินแครอทไหมคะ กินแครอทมาไหมเยีย <laughs> เจ้าแพะเจ้าแพะเขาเขย่ากรง น้ำอีกัวน่าหก ไหนคะ
เอาไหนกัน
น้องเยียให้ไม่ถึงแน่เลย
นี่ฮะมีมีม้าอีกแล้ว ฝั่งนี้
เจ้าอีกัวน่า เฮียมันเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ ดูสิดูสิ เฮีย มันจะกัดป๊าป๊าว่ะ เนี่ยเจ้าอีกัวน่าเขาพอง พองตัวมันจะกัดป๊าป๊า
อันนี้อะไรออกมา
เดี๋ยวเราค่อยมาให้อาหารอีกัวน่ากันนะ ไป
กวางกวางไม่มาเลยอ่ะ
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับเฮีย
นี่มาดูก่อนเนาะ
เต่าแล้วเต่าเขากินอะไรคะ
เป็น
นี่เห็นเต่าเปล่า
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
นี่เจ้าเต่า
เจ้าจ๋าตัวนี้ก็เป็นซีกินเจอร์เหมือนกัน
เป็น signature ด้วยโอ้รู้จัก signature ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เป็นซุปเปอร์ตา
เป็นซูกาต้าอ๋อ มันคือเต่าซูคาต้าเหรอโอ้ม้า
เดี๋ยวเราต้องพักแบบว่า เขาจะนั่งแล้วไปแล้วนะ
เจ้าม้าเจ้าม้าไหนล่ะมาให้อาหารสิ
มาไม่ของมีจะนั่ง
อืมเจ้าม้าตัวนี้ลูบหัวได้หรือเปล่า ไม่ได้เหรอเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนูยังเด็กอยู่มันอันตรายป๊าลูบได้ <laughs> เขาไม่ให้ลูบอ่ะเขาหนี บ๊ายบายเจ้าม้า บ๊ายบาย
ไอ้ตัวสีดำกำลัง
อ๋อม้าตัวสีดำอยู่ข้างในอุ้ยมีไก่ด้วยไปดูไก่สิไปดูไก่สิ
ไก่มันกินอะไรนะ
ไก่ซิลกี้
ใส่สี
ใช่ไหมขนปุกปุกปุยปุยอย่างเงี้ย
อันนู้นเป็นตัวแม่อันนี้เป็นอุ้ยแม่ตัวนี้เป็นสีดำมาก
อุ้ย อะไรจ๊ะ มาชนตูดป๊าแล้ว อืมตรงไหนเฮ้ย อ๋อไก่ซิลกี้ นี่ไงไก่ซิลกี้ อันนี้ไก่เหมือนยายข้างบ้านเลี้ยงเลยเนี่ยไก่ฟ้า
นี่เป็นนกนก
เป็นไก่ฟ้าค่ะเขาเรียกไก่ฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้มินิโคชินหรือเปล่า
นก
โอ้ยนี่นกพิราบ
เป็นนกคือว่า
ใช่ นกพิราบแต่เป็นนกพิราบสีเดียวเลยสีขาว ใช่ไปลอดซุ้มตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ก็มีครับน้องเยีย มี cockatiel Conure หงส์หยก เลิฟเบิร์ด เยียเขาหลับกันหมดเลยอ่ะ จ๋า ยังครับวันนี้มาของนมน้องเอาไปยัง
อุ้ยมีแพะตัวน้อย
ใช่แล้วลูกแพะลูกแพะเจ้าลูกแพะ
อันนู้นเป็นแม่นี่เป็นลูกแม่
นี่เจ้าลูกแพะ
ลูกแพ้มันไม่ชอบกิน
นั่นเจ้าลูกแพะอันนี้เจ้าแม่แพะแวบ
ลูกแพ้มายัง
ไอตัวนู้นไม่กำลังกินไอตัวแม่
<laughs> ตัวแม่มันกำลังกิน
แล้วกวางไปไหนอีกตัวน้อย
กระต่ายเข้าไปให้ได้ไหมครับ ไปเข้าไปข้างในเลย
ไม่ต้องโดดขึ้นไปนะ ต่อยเสีย
อุ๊ย อ๋อ ปูน
น้องไป
เจ้ากระต่าย นี่ให้เขาเลย หนูไม่ต้องกลัวครับ อ้าว นี่มีเยอะแยะเลยนี่ นี่น้องเยี่ยมมานั่งบนนี้ไหมคะ นี่นี่นี่ นี่นั่งบนบันไดเลย นั่งเลยค่ะ นั่งเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่เราก็หยิบอันนี้ให้เขา เออ เอาอีก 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 หยิบอีก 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 แม่ก็ช่วยไม่ได้นะคะเยีย
เนี่ยเนี่ย
เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย
ให้มันเลยให้มันเลยมันรออยู่มันรออยู่
เออ
เยครับเยครับเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
นี่
ครบหรือยังคะ
เยเยถือ
ให้ครบหรือยัง หาพ่อมั่งให้พ่อมั่ง
อ่าเยอ้าวเย ให้มันเลย
เจ้ากระต่ายน้อย
โอเคครับ เยสองมือนะเยสองมือเยสองมือเลยสิจับสองมือเลยเออ
ว้าว
จับสองมือคนคนละคนให้คนละปากเลยโอเค
นี่ พอเราให้เขากินแล้วงี้ใช่ไหม นี่ ให้เขากินปุ๊บเราก็ลูบหัวเขาได้ เห็นไหมคะ อุ้ยขนนิ่มมาก
อายครับยา
ขนนุ่มไหม
ยาครับ
ขนนุ่มไหม
อ่า ตัวเหรอ ยาครับ ส่งให้ยา
นุ่มไหมครับ อ้าว เออ ขนนุ่มไหม เอาใหม่ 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 อ้าว อ้าว มาอีกแล้ว ขนนุ่มไหมคะ
ขนเขานุ่มไหมคะลูก นุ่มไหมคะ
เอาแล้ว พอได้จับไม่สนใจให้อาหารแล้ว <laughs>
เอาเฮียไม่ให้อาหารมาเหรอ
ไหนเจ้าหนูแกสบี้อยู่ไหน
นุ่มอะไรอ่ะ
หนูอยู่ไหนคะ อยู่นี่ <laughs> อุ้ยเจ้าหนูมันรอเยอะแยะเลย
เยอะไปไหนอ่ะ
ให้อาหารไหมน้องเยีย นี่ทีละอันทีละอันค่ะ โอ้โหนี่เยอะมาก เยอะไหมคะ มารอกันเต็มเลย
แก้วด้วยนะ
เฮ้ยเขามีลูกน้อยด้วยเห็นไหมนู่นน่ะ นู่นตัวนิดนึงเห็นไหมน้องเยเห็นไหมคะ
นี่เจ้าลูกน้อยเกมแล้วอุ๊
นู่นตัวนี้จะลูกน้อยอยู่ตรงหน้าบ้านเขาด้วยเห็นไหมคะ กำลังน่ารักเลยน่ะ
ไอ้ตายแต่แล้วมันมันกำลังกินอยู่เลย
ใช่ เอามือเลย หมดแล้วเอาอีกเหรอ เยอะมากอ้าวไม่อยาก นี่ นี่ไง โอ้โห หนูเอาใส่รูเข้าไปสิคะ เออจับไว้จับไว้อ้าว จับไว้สิคะ จับให้เขาด้วย เอาใส่รูเข้าไปแล้วก็จับไว้ถือเขาไว้นะคะ โอเค เอาใส่เข้าไปสิคะ เอาใส่ใส่ยัดเข้าไปไม่ใช่ เออเอาใส่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเออแล้วถือไว้แล้วถือเขาไว้ ถูกต้องเห็นไหมเขาจะได้แทะได้
ตั้งใจมาก
โอ้สองไม้สองมือ
น่าตั้งใจมาก
มีคนเรียกร้องความสนใจเยีย มีคนเรียกร้องความสนใจอยู่นู่น หมดหรือยังครับ บอกเจ้าหนูว่าเขากินแต่แป้งเดี๋ยวเขาจะอ้วนนะ มีคนมาเรียกร้องความสนใจอีกแล้วเยีย
อยากเห็น
กวักมือใหญ่แล้ว เขากวักมือเรียกใหญ่แล้ว ใช่ไหม แล้วน้องเยียจะให้อะไรคะ
นี่ป้าหนูใจตัวเล็กๆแล้ว
เจอตัวเล็กๆแล้วเห็นไหมน่ารักไหมล่ะ เจ้าตัวเล็กน่ารักไหมล่ะ
แต่ว่า
เอาอีกเปล่า
เฮ้ยอย่าเอานิ้วแหย่ครับเดี๋ยวเขากัดนิ้ว <laughs> ดูเขามารอกันสิ
ไปจ้า
อ่ะ
นี่ตัวเล็กมันก็ชอบกินแครอทเลย
ใช่ เคยดูนะเคยดูนะ นี่นี่นี่อ่ะอ่ะแล้วก็ <laughs> พุงขนุ่มไหมพุงขนุ่มไหมนี่นี่นี่พุงขนุ่มจังเลยพุงขนุ่มจังเลย
กินไหมกินไหมถึงกินไหมโอ้ป้าได้ตัวใหญ่กินแล้ว
เจ้าตัวใหญ่กินแล้ว
ได้ตัว
อ่า ให้เขาแล้วก็จับพุงได้เห็นไหม
ขอจับ
<laughs> จับพุงหน่อยจับพุงหน่อยเอ้ย แต่หนูอย่าเอามือแหย่เข้าไปเองนะครับ ต้องให้ป๊าป๊าคอยดูนะ โอเคไหม
หมดแล้
เดี๋ยวเขานึกว่าเป็นแครอทเดี๋ยวเขากัดนิ้วขาด
เดี๋ยวก็จับเธอ
เออจับเอ้ยนุ่มไหมอุ้ย <laughs> จับพุงจับพุงบายบายบาย
แล้วมึงจับเธอ
เจ้าหนูแกตบี้บายบายบาย
ใช่และนม
เจ้าหมาเข้านอนไปแล้ว นู่นเขาอยู่ข้างในนู่น
มาแล้ว
โอ้โห มาตามคิวเลยว่ะ
เนี่ย
โอ้ มาสองคนเลย อ้าว มีคนตามมาเรียกเยีย เยียมีคนตามมาเรียก
เนี่ยต้องให้ต้องให้มันทีละตัวลูก
มีคนตามมาเรียกอยู่ฝั่งเนี้ย
เนี่ยให้ตัวไหนก่อนโอเคให้หน่อยไหมสงสารมันเอาเอาต่ำๆหน่อยสิเอาตรงปลายสิ
เจ้าตัวนี้เขาตามมาเรียกเรียกน้องเยียได้ตลอดเลยเนี่ย เจ้าตัวเขายาวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาเนี่ยอ้าวเนี่ยครับนี่ฝั่งนี้ก่อน
นี่ นี่นี่นี่ปลาลูบหัวมันได้ด้วยเยียนี่ปลาลูบหัวมันได้ด้วยนี่
เนี่ยจับปลายปลายให้จับตรงนี้จับตรงนี้ อืม
ไม่ได้น้องเยียยังเด็กอยู่ขอบ
ไม่ได้ เนี่ยเด็กอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะดึงมือออกไม่ทัน
ป้าลองใช้ตัวนี้สิเรียกตัวนี้
<laughs> เออ เอาให้เขาสิ ว่านี่นี่เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้โอ้ดูเข่าเขาสิ เขาไม่อยากให้ป๊าป๊าจับอะเยียดูสิป๊าป๊าจับปุ๊บเขาจะสลัดออก
มาหน่อย
<laughs>
บ้าดูนี่เขาเอาออกไม่ได้
เขาเอาออกไม่ได้
ห่วง
ครับนู้นเจ้ากวางมาแล้วเยียเจ้ากวางมาแล้ว
เจ้ากวาง
เจ้ากวางเจ้ากวางไปไม่ถึงหรอกมา
ยังไม่ได้ยังไม่หนักเอากว้าง กว้าง
เจ้ากวาง
มาเดี๋ยวพ่อให้เจ้ากวางเอง เจ้ากวาง
เยอะเยอะเยอะระวัง
หนูให้เจ้า
ไอ้
เดี๋ยว
เพชร
นี่อ่ะ
พ่อจะให้เจ้ากวาง
ไอ้พวกนี้เร็วมากเลย
ฟิว
เยอะเดี๋ยวเราให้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 ปลาให้ให้กวางก่อน
เจ้ากวางเขาเป็นคนเรียบร้อย นี่มาแล้วเจ้ากวางของพ่อ นี่เจ้ากวางได้กินแล้ว
ทำมีป้ายบอกด้วยนะ
นี่ไงเขามีป้ายบอกว่าแล้วนี่คืออะไรแพะ นี่เจ้ากวางมานี่แล้ว โอเค ให้เจ้ากวางได้เลย เก่งมาก
เจ้ากวางมันชอบ
เจ้ากวางมันชอบกินนี่เจ้ากวางแต่เจ้ากวางเขาจะระแวงกว่าแพะ เจ้าแพะเขาไม่ค่อยกลัวเจ้ากวางเขากลัว
เจ้ากวางแม่งกำลัง
ไอ้เหี้ยครับ อันนี้เร็วมันทางนี้เร็ว
แพ้
เยียไปหา
แพะนี่น้องเยต้องจับตรงนี้โอเค
กวางเจ้ากวาง
เจ้ากวางเจ้ากวางงั้นแน่เจ้ากวางได้กินจริงๆด้วย หมดแล้วอันนี้ให้เจ้าแพะ ให้เจ้ากวางก็ได้อะ ให้เจ้ากวางก็ได้ เก่งมาก หมดแล้ว ไปในที่สุดน้องเยก็ได้ให้เจ้ากวางแล้ว
หมาไหม
เจ้าหมามาอดเลย
ประสบความสำเร็จแล้ว
มีคนไม่แอบมอง เห็นว่าเห็นเจ้าแกะแอบมองเปล่า
แต่วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
มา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 
อืม
โอ้เจ้าแกะน้อย
จับ จับตรงนี้โอเค
เจ้าแกะน้อยเร็วเร็วเร็วเจ้าแกะน้อยกำลังมานี่จะมีเจ้าแกะน้อยตรงนี้
ป้าป้า
นี่
น้องเยียจับจับไปไปหน่อย
โอ้โห บอกกันใหญ่เลย น้องต้องจับตรงปล่อยกันครับ
แล้วขอแกะมาเล่น
แก
แพ้แพ้
โอเค
ป้าแพ้ตัว โอ้แพ้ตัวใหญ่ป้ามาแล้ว
อู้ เอาเอาเอาอ๋อเจ้าตัวนู้นเขาท้องอยู่เขามีลูก อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้ครับจับนี้ครับ จับอันนี้ครับ
เจ้าตัวนี้
โอ้ เยอะอันนี้ก็กินมันก็กินอันเนี้ยแต่มันี่สั้นเกินไปเนาะ
น กินหมดแหละ
แย่ระวัง
ค่อยๆลูก
เดี๋ยวไปหาพ่อนู่น
อ้าว
ไปหาพ่อ
นี่ อ่าให้เจ้าเจ้าแกะตัวน้อย
ไอ้ตัวนี้เร็วมาก
โอเค
ไอ้ตัวนี้เร็วมาก
พลับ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 ไก่ไปนิดนึงครับ
ยื่นยื่น
พลับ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 
ไอ้ตัวนี้เร็ว
พลับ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 
ไหนเดียให้ตัวเล็กกัน ให้ตัวเล็กอะค่ะขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวขึ้นหน้าไปหน่อย
อ่าเร็วเร็วเร็ว พลับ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  อันนี้มีเจ้าแกะตัวใหญ่ โอ้
โอ้โห
เอาสิคะ
เอาไงดีอะ
จุ๊บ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 
มันดึง มันกระชากค่ะ
ตัวไหนก็ได้
เอาตัวไหนก็ได้ ตัวเอาตัวเอาตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
เข้าไปใกล้ๆ เออ เห็นไหม โอ้ตัวใหญ่กับเขาเลยกินนมมาเยอะหมดแล้ว
อุ้ย มันดึง
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องNongsYearด้วยนะ บ๊ายบาย
อ่า ค่อยๆจับนี่ต้องอุ้มหรอกยืนขึ้นไปเหยียบเลย อ่า ขึ้นไปยืนสองข้างแล้วก็ก้าวข้าม โอเค
จับไม่ได้
จับถึงขนุกขยับเข้ามาสิคะ
จับอันนี้นึงเออ
ปึ๊บโอเค เนี่ยโยกได้ เออ <laughs> โยกได้ไม่ต้องกลัว มันดูเก่งๆอะนะหน้าฮะไว้หน้ามันดูเก่งๆอะคะ
นี่ค่ะ
<laughs> ขาแข็งเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย